เหลี่ยมนี้นะครับเป็นเหลี่ยมสองสองครับ แปข้ามฟรีสไตล์ ฝั่งนี้จะเป็นโจ้กับไปนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นเจ้าสนามนะครับ รับแขกให้ครับโอ้โหลูกนี้ ไปเตะดีครับ แก้มาแล้วโอ้โหลูกนี้ ไปทำไงลูกนี้ เตะหายครับ ลูกนี้ทำไงโอ้โหเตะดีครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์นะครับ อ่าครับไปเตะพลาดเองนะครับตรงนี้ สกอร์ขึ้นมาที่สองต่อศูนย์แล้วครับ เซตแรก เป็นน้องฮอตนะครับยกแทนเจ้าโจ้นะครับ แพ้ดิวนะครับสิบสามต่อสิบสองครับ รอบนี้มาเปลี่ยนเป็นเจ้าโจ้ชงแทนนะครับ สกอร์อยู่ที่ศูนย์ต่อสองครับ โอ้โห เจ้าสนามเตะหายครับลูกนี้ สองต่อศูนย์ครับ โอ้โหไปเตะดีครับลูกนี้ ศูนย์ต่อสองครับ เอาแล้วครับได้มาหนึ่งแต้มนะครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อสองครับ ได้มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับ มาแล้วครับ สองต่อสองครับ เออลูกนี้ครับโจเสือไปนะครับตัดยอด โอ้โหลูกนี้เจ้าสนามตัดสินใจแตะยอดนะครับ สองต่อสองครับ โอ้โห สกอร์อยู่ที่สองต่อสองครับ เตะดีครับตรงนี้ สองต่อสองครับ เอาละครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ บ่พี่ สามต่อสองครับ ทำดีครับลูกนี้ เตะของโอ้โหเจ้าโจดักไม่ถูกนะลูกนี้ สามต่อสองครับ อ่าครับ <laughs> ได้แต้มมาอีกหนึ่งแต้มครับ สี่ต่อสองครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้ สองต่อสี่ครับ สี่ต่อสองครับ ไปทำไงลูกนี้ โอ้โหติดติดเดียวนะครับโอ้โห นิดเดียวนะครับลูกนี้ สองต่อสี่ครับ โอ้ ลอดขาเจ้าโจ้นะครับลูกนี้ สี่ต่อสองครับ เตะหายครับ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ สี่ต่อสองครับ ฟาวนะครับ สามต่อสี่ครับ อยู่นะครับลูกนี้ โอ้โหติดเกี่ยวครับ มาแล้วครับสี่เท่าแล้วครับ สี่ต่อสี่ครับ ไปแล้วครับตรงนี้ มาอีกหนึ่งแต้มครับ
มาท่าแล้วแล้วโจ้นะ
โอ้ยเจ้าได้เปรียบกว่าเจ้าเต็มเนาะ เปลี่ยนทรงครับ สี่ต่อห้าครับ เตะดีครับ ห้าต่อสี่ครับ โอ้โหเกือบอยู่ครับเจ้าโจ้ลูกนี้
แก้อยู่ที่แก้ห้าร้อย
โอ้โหเกือบได้นะครับตรงนี้ โอ้โหเตะหนักครับ เปลี่ยนทรงครับ สี่ต่อห้าครับผม โจจับหนึ่งยกสวยๆไปตีหัวหยอดโอ้โห ลูกนี้จ่ายต่ำไปนิดนึงครับ ห้าต่อสี่ครับ โอ้โห ติดหลังเท้าเจ้าโจ้นะครับแต่ไม่อยู่ครับตรงนี้ สี่ต่อห้าครับ เปลี่ยนทรงครับ ห้าต่อสี่ครับ โอ้โห เตะดีครับตรงนี้
สามหนึ่งยังเสือบนลงอยู่
ห้าสี่ครับ เปลี่ยนทรงครับ ไปตีหัวหยอดโอ้โหไม่ข้ามตรงนี้ลูกนี้เข้าหัวไปหน่อยนึงครับ ห้าเท่าครับตัดหยอดโอ้โหพลิกเน็ตครับลูกนี้ ยังได้นะครับ ตีไม่ข้ามครับลูกนี้ <laughs> กะลูกไม่ถูกนะครับ ไม่คิดว่าเจ้าโจ้จะเอาเข้ามานะครับลูกนี้ สกอร์อยู่ที่หกต่อห้าครับ โอ้โหลูกนี้เตะดีครับ ห้าต่อหกครับ ได้แต้มนะครับลูกนี้ สกอร์หกเท่าครับ
มานี่เดี๋ยวว่าไปยัง
หกเท่าครับ สกอร์อยู่ที่หกต่อหกนะครับ โอ้โหแต่หยอดนะครับตรงนี้ หกต่อหกนะครับ โอ้โหเตะดี หกต่อหกครับ เตะดีครับตรงนี้ หกต่อหกครับ โอ้โหนิดเดียว เจ้าโจ้เสียดายครับลูกนี้ หกต่อหกครับ ไปไปหายครับลูกนี้ หกเท่านะครับ เอาแล้วครับทำพลาดเองครับลูกนี้ คืนมาอีกหนึ่งแต้มครับ เจ็ดต่อหกครับ โอ้โหเตะดีครับ หกต่อเจ็ดครับ เจ็ดต่อหกครับ เปิดหัวดีมากครับฝั่งนู้น เตะหายครับ หกต่อเจ็ดครับ เตะดีครับไป เจ็ดต่อหกนะครับ เตะหายครับ หกต่อเจ็ดครับ โอ้โหเกี่ยวได้ครับติดหลังคา เจ็ดต่อหกครับ โอ้โหหลังเท้าลูกนี้ โอ้โหเสียดายครับลูกนี้ ใส่เกี่ยวได้นะครับ หกต่อเจ็ดครับ เอาละครับ เจ็ดต่อหกนะครับ ตอนนี้สูสีมากครับ เจ็ดต่อหกครับ โจเซฟ ไปเข้าช่องครับ สวยงามตรงนี้โอ้เตะหายครับ หกต่อเจ็ดครับ ไปเตะดีครับตรงนี้ เจ็ดต่อหกครับ โอ้โหลูกนี้นิดเดียวครับ มันโดนหัวนี้แต่มันไม่ข้ามนะครับตรงนี้ ดูเจ้าสนามเซิร์ฟบ้างครับ หกต่อเจ็ดครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับลูกนี้ สกอร์ขึ้นมาอีก ที่เจ็ดต่อเจ็ดนะครับ โจโรยไปลูกนี้ ไปทีไปหลังครับ ออกนะครับ โอ้โหเสียดายครับลูกนี้ ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับ เจ้าสนาม แปดต่อเจ็ดนะครับ ไปทำพลาดเองนะครับ สกอร์ขึ้นที่เก้าต่อเจ็ดครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับ ได้มาสามเม็ดรวดนะครับ สิบต่อเจ็ดนะครับ เจ้าสนาม ได้เปรียบตรงที่ชินสนามนะครับเสิร์ฟวางแม่นมากครับติดเกี่ยวอีกครับแต่ไม่อยู่ ไปเสียดายนะครับ เจ็ดต่อสิบนะครับ โจ จะแก้เกมยังไงครับลูกนี้ โอ้โหเตะระเบิดครับ สิบต่อเจ็ดนะครับ ไปตีหัวโอ้ดีครับตรงนี้ เจ็ดต่อสิบครับ โอ้โห เจ้าสนามเตะโดนหัวเน็ตนะครับตรงนี้ ถือว่าแก้ไขได้ดีนะครับเพราะลูกมันห่างเน็ตนะครับตรงนี้ สกอร์อยู่ที่สิบต่อเจ็ดนะครับ สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อสิบนะครับ เสิร์ฟดีนะครับแต่เจ้าสนามเขาดักถูกครับ วิ่งมารอเลยครับเจ้าสนามไม่ธรรมดานะครับ สกอร์อยู่ที่สิบต่อเจ็ดนะครับ เตะดีครับ เจ็ดต่อสิบครับ เอาละครับได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ เป็นแปดต่อสิบครับ ลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับ แปดสิบครับ โอ้ไม่ข้ามนะครับตรงนี้ สิบต่อแปดครับ โจไหลห่างไปหน่อยครับโอ้โหถือว่าแก้ไขได้ดีครับ แปดต่อสิบครับ เต็มข้อครับตรงนี้ สิบต่อแปดครับ ติดเกี่ยวนะครับเอายังอยู่ แพ้มานะครับตรงนี้ ดาบสองดาบสองโอ้โหเกือบไม่อยู่นะครับตรงนี้ แต่ว่าแก้ไขดีครับ แปดต่อสิบครับ ติดีนะครับ สิบต่อแปดครับ เตะออกนะครับจะไปตรงนี้ สิบเอ็ดต่อแปดครับ ลูกเดียวเกมนะครับ โจ้แตกนะครับตรงนี้เกมครับ